เอาเรื่อง
เดี๋ยวถามเยอะขี้เกียจตอบ
เรียบร้อยค่ะแม่เรียบร้อย
จะเหลือเหรอแม่อย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ จะเอาตรงไหนอะ
เอาอีกแล้ว ที่รักเวลาจะพูดจะอะไรเนี่ยนึกถึงตัวเองตอนอยู่ บนเตียงตอนที่พี่โน้ตขอสิบห้าวิขอสิบห้าวิ ขอสิบห้าวิ ที่รักไอ้รักก่อน ขอนอน ขออยู่นิ่งๆ อันนี้คำพูดใคร
ตลกอ่ะ
อันนี้พี่ใส่ร้ายไหม
เอาเรื่อง
เดี๋ยวถามเยอะขี้เกียจตอบ
เรียบร้อยค่ะแม่เรียบร้อย
จะเหลือเหรอแม่อย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ จะเอาตรงไหนอะ
เอาอีกแล้ว ที่รักเวลาจะพูดจะอะไรเนี่ยนึกถึงตัวเองตอนอยู่ บนเตียงตอนที่พี่โน้ตขอสิบห้าวิขอสิบห้าวิ ขอสิบห้าวิ ที่รักไอ้รักก่อน ขอนอน ขออยู่นิ่งๆ อันนี้คำพูดใคร
ตลกอ่ะ
อันนี้พี่ใส่ร้ายไหม